10 พืชผักไม้เลื้อย เก็บกินได้ ปลูกบังแดด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดู 10 พืชผักไม้เลื้อย เก็บกินได้ ปลูกบังแดดกันค่ะ คนที่กำลังมองหาต้นไม้ดีๆ มีประโยชน์ เราขอแนะนำ 10 พืชผักไม้เลื้อย ที่เป็นพืชไม้เลื้อย กินได้ ไว้สร้างสวนผักไม้เลื้อย ที่สามารถใช้บังแดด และเก็บกินได้ไปในตัวค่ะ พืชผักไม้เลื้อยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชะพลู ชะพลูเป็นพืชล้มลุกที่ขึ้นได้ทั่วไป โดยเฉพาะที่ชื้น ลำต้นเป็นข้อ มีเถาเลื้อย ลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจ ผิวใบขรุขระ ออกดอกเป็นช่อสีขาวขนาดเล็ก สรรพคุณของชะพลู ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้ดีขึ้น ช่วยบำรุงสมองและสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระ รักษาเบาหวาน ช่วยชะลอและยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง วิธีปลูก ให้เด็ดยอดชะพลูมีใบติดสัก 2-3 ใบ มาปักชำลงในกระถางดินร่วน ดูแลรดน้ำทุกวัน วันละครั้ง บำรุงปุ๋ยทุก 3 เดือนค่ะ 2. มะระ มะระเป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นได้ดีในเขตร้อน มีเถาเลื้อยเกาะไปตามที่ต่างๆ ออกใบขว้าง ขอบใบหยัก ลักษณะดอกเป็นสีเหลือง ออกตามซอกใบ ส่วนลักษณะผลขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ถ้าเป็นมะระขี้นก ผลจะเป็นทรงกลม คล้ายวงรี แต่ปลายแหลม มีสีเขียวเข้มผิวขรุขระ ส่วนมะระจีนจะยาวกว่า ดูคล้ายรูปทรงกระบอก มีสีเขียวอ่อน สรรพคุณ แก้ร้อนใน กระตุ้นระบบขับถ่าย แก้อาการอักเสบ แก้หวัด และช่วยรักษาเบาหวานได้ วิธีปลูก ให้นำเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ มาปลูกลงในกระถางดินร่วน ผสมปุ๋ยคอกดูแลรดน้ำวันละ1 ครั้ง หาไม้หลากมาปัก เพื่อให้ต้นเลื้อยยึดเกาะด้วยนะคะ 3. ฟักแม้ว ฟักแม้วเป็นไม้เลื้อยตระกูลแตง ลักษณะยอดคล้ายยอดฟักทอง ลำต้นเป็นเหลี่ยมและมีเถาเลื้อย ออกใบลักษณะ5แฉก สีเขียวเข้ม ดอกฟักแม้วออกตามซอกใบ สีเขียวเหลือง ผลมีลักษณะเรียวยาว ก้นเป็นร่อง มีสีเขียวอมเหลือง สรรพคุณ ช่วยขับปัสสาวะ บำรุงหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ต้านมะเร็ง และเสริมสร้างกระดูก วิธีปลูก จากผลฟักแม้วเป็นวิธีที่ดีที่สุด เนื่องจากเป็นพืชที่มีอายุสั้น ไม่เหมาะกับการปักชำ เริ่มจากคัดผลที่สุกเต็มที่ หรือมีรากงอกมาปลูกในกระถางดินที่ผสมปุ๋ยคอกและแกลบดำ ดูแลรดน้ำให้ชุ่มประมาณเดือนกว่าๆ ต้นก็จะแข็งแรง พร้อมย้ายมาปลูกในกระถางใหญ่ หรือในหลุมดินลึก 30 เซนติเมตร ปักไม้หลักให้ต้นเลื้อย ดูแลรดน้ำตามปกติ และบำรุงปุ๋ยทุกเดือนค่ะ 4. ฟักข้าว ฟักข้าวเป็นพืชล้มลุก มีเถาเลื้อย ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว คล้ายรูปหัวใจ ขอบใบหยักเล็กน้อย ออกดอกสีขาว เหลือง ตามข้อ ส่วนผลเป็นทรงกลม มีหนามรอบผล ผลอ่อนจะเป็นสีเหลืองอมเขียว แต่เมื่อสุกแล้วจะกลายเป็นสีแดง หรือสีส้ม ด้านในมีเมล็ด ส่วนเนื้อที่อยู่ในเมล็ดจะเป็นสีขาว เมล็ดดิบจะมีพิษ ต้องนำมาทำให้สุกก่อนกินนะคะ สรรพคุณ ช่วยดับพิษทุกชนิด บำรุงปอด แก้ท่อน้ำดีอุดตัน และแก้วัณโรค วิธีปลูก ให้นำเมล็ดผลสดไปแช่น้ำทิ้งไว้1คืน จากนั้นลอกเปลือกหุ้มเมล็ดออก นำไปเพาะในตะกร้าที่มีกากมะพร้าว ดูแลรดน้ำทั้งเช้าและเย็น ถ้าต้นแข็งแรงแล้ว ค่อยย้ายลงมาปลูกในดิน หาไม้หลักมาปักไว้ให้ต้นเลื้อยค่ะ 5. พริกไทย พริกไทยเป็นพืชสมุนไพรและพืชเศรษฐกิจที่นิยมนำมาปรุงแต่งรสชาติอาหาร ลำต้นเป็นข้อปล้อง มีเถายึดเกาะ ลักษณะใบเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลม ออกดอกเป็นช่อ ไม่มีก้านดอก ลักษณะผลทรงกลมสีเขียวเข้ม ออกเรียงกันเป็นช่อ สรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการปวด ขับลมในกระเพาะ กระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้น และป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ค่ะ วิธีปลูกให้นำกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์มาปักชำลงในกระถางที่มีดินดำที่ผสมขี้เถ้าแกลบ รดน้ำให้ชุ่ม หาถุงพลาสติกมาครอบ ทิ้งไว้ 30 วัน แล้วค่อยดึงออก ย้ายต้นไปปลูกในกระถางขนาดใหญ่ที่มีดินดำ ผสมปุ๋ยคอกและเปลือกข้าว ปักไม้หลักให้ต้นเลื้อย ดูแลรดน้ำทุกวันในช่วงแรกๆ พอต้นแข็งแรง ค่อยปรับเป็นสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง บำรุงปุ๋ยปีละ 2 ครั้งค่ะ 6. ขจรหรือสลิด ขจรหรือสลิดเป็นไม้เลื้อยที่นิยมนำส่วนดอกมากิน เถาเป็นสีเขียว เมื่อแก่ เถาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจกว้าง 5 เซนติเมตร ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ มีสีเหลืองและส่งกลิ่นหอม สรรพคุณ บำรุงหัวใจ ตับ และไต แก้หน้ามืด วิงเวียน แก้ท้องเสีย บำรุงสายตา บำรุงเลือด และแก้อาการเมาค้าง วิธีปลูกให้นำกิ่งที่สมบูรณ์มาปักในกระถางดินร่วนที่ผสมปุ๋ยหมัก รดน้ำให้พอชุ่มทุกวัน แต่เมื่อผ่านไป 2 สัปดาห์ ให้ปรับมารดแค่วันเว้นวันก็พอ หาไม้หลักมาปักให้ต้นเลื้อยด้วยนะคะ 7. ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดไม้เลื้อย มีเถาสีเขียว ออกใบสีเขียว คล้ายรูปสามเหลี่ยม แต่โคนใบแหลมเข้าหาก้านใบ ลักษณะดอกออกเป็นช่อสีขาวตามซอกใบ ฝักเป็นทรงกลมขนาดเล็กและเรียวยาว ด้านใดมีเมล็ดถั่ว สรรพคุณ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดี และช่วยรักษาอาการบวม วิธีปลูกให้นำเมล็ดถั่ว 5 เม็ดมาปลูกในกระถางดินร่วน ผสมทรายและปุ๋ยคอก เว้นระยะห่างให้พอดี หาไม้หลักไว้ข้างๆ เพื่อให้ต้นยึดเกาะ สังเกตถ้าต้นไหนไม่แข็งแรงให้ตัดทิ้ง รดน้ำทั้งเช้าและเย็น หมั่นบำรุงปุ๋ยเมื่อต้นมีอายุได้ 1 เดือนค่ะ 8. ถั่วพู ถั่วพูเป็นไม้เลื้อยที่มีหลายสายพันธุ์ ลำต้นหรือเถายาว 3 เมตรขึ้นไป ออกใบเรียวยาว และปลายใบแหลม ออกเรียงสลับตามเถา ลักษณะดอกเป็นช่อสีขาว ส่วนผลเป็นฝักเรียวยาว แยกขอบออกเป็นสี่แฉก ขอบฝักหยัก ด้านในมีเมล็ดถั่ว สรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ กระตุ้นการเจริญเติบโตและฮอร์โมน แก้อักเสบ แก้ร้อนใน และช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย วิธีปลูก ด้วยเมล็ดถือว่าดีที่สุด โดยนำเมล็ดจากฝักแห้ง มาปลูกในกระถางดินเหนียว ที่ผสมกากมะพร้าวและปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก เมื่อต้นเริ่มงอกก็ควรย้ายมาปลูกในกระถางที่ใหญ่กว่า หาไม้หลักมาปักให้ต้นยึด เด็ดต้นที่ไม่แข็งแรงทิ้งไป ดูแลรดน้ำให้ชุ่มทุกวัน และตั้งกระถางให้โดนแดดรำไรค่ะ 9. บวบ บวบมี 3 ชนิด ได้แก่ บวบเหลี่ยม บวบหอม และบวบงู เป็นพืชเถาตามข้อมีมือเกาะ ลักษณะใบกว้างและเป็นรูปเหลี่ยม ปลายใบเรียวแหลม ออกดอกสีเหลืองตามง่ามใบ มีผลเรียวยาว ลักษณะผิวขึ้นอยู่กับชนิดของบวบ เป็นผักฤทธิ์เย็นและมีน้ำเยอะ สรรพคุณช่วยดับร้อนในร่างกายได้ อุดมไปด้วยฟอสฟอรัส ช่วยสร้างเม็ดเลือด มีกากใยช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยถอนพิษได้อีกด้วยค่ะ วิธีปลูกให้เพาะเมล็ดลงดินที่ผสมปุ๋ยหมักและแกลบในปริมาณที่เท่ากัน รดน้ำสม่ำเสมอจนออกใบ2ใบ แล้วค่อยย้ายต้นกล้าไปปลูกในดินหรือกระถาง หาไม้หลักมาปักให้ต้นยึดเกาะ ดูแลรดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะ บำรุงปุ๋ยทุก 15 วันต่อครั้ง รดน้ำหมักสะเดาเพื่อกำจัดวัชพืชค่ะ 10. ตำลึง ตำลึงเป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นได้ทั่วไป ปลูกง่ายและโตไว ลักษณะลำต้นเป็นเถา เลื้อยมือเกาะ ออกใบคล้ายรูปหัวใจ มีดอกเป็นช่อสีขาว ลักษณะผลเป็นทรงกลมเรียวยาว สีเขียวอ่อน แต่เมื่อสุกแล้วจะมีสีแดงเรื่อๆดูสวยงามค่ะ สรรพคุณ มีวิตามิน บำรุงร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันหัวใจขาดเลือด บำรุงสายตา มีกากใย ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ลดความเสี่ยงจากมะเร็ง ทั้งยังใช้รักษาโรคเบาหวาน และแก้งูสวัดได้อีกด้วยค่ะ วิธีปลูกที่ง่ายที่สุดก็คือการปักชำ เพียงแค่ตัดเถายาว 30 เซนติเมตร มาปัก ทำมุมเอียงในกระถางดินร่วน ดูแลรดน้ำทุกวันจนแตกยอดใหม่ แล้วอย่าลืม หาไม้หลักมาปัก เพื่อให้ต้นเลื้อยขึ้นไปรับแสงด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ 10 พืชผักไม้เลื้อยที่มีประโยชน์ ใช้ทำสวนทำซุ้มบังแดด หรือจะปลูกเอาไว้เก็บกินก็ได้ คนรักสวนไม่ควรพลาดเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ